เครื่องมือติดตามการนิเทศ รายงานความก้าวหน้าการพัฒนางานปฐมวัย ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนมารดานฤมล มีเด็กปฐมวัยจำนวน 411 คน มีห้องเรียนจำนวน 12 ห้องเรียน 1. จุดเน้นอัตลักษณ์ การเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในเด็กประถมวัย สอนหนูให้เป็นคนดีต้องเริ่มที่หัวใจ 1.1 จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2566 ให้มีแผนงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และดำเนินการให้มีกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ซึ่งจะมีกิจกรรมย่อยๆ ในแผนงานดังนี้ 1. งานเสริมสร้างมารยาทไทยในเด็กประถมวัย 2. งานเสริมสร้างพัฒนาจิตวิสัยสู่ครอบครัว 3. งานคนดีของห้อง 4. งานโฮมรูม กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมแห่เทียนจำนำพรรษา กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด 2. โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ภาพตัวอย่างการทดลองกิจกรรมวิทยาศาสตร์ เรื่องการละลายของน้ำตาล เรื่องแสงสีและการมองเห็น กิจกรรมแสงสีขาวกับรุ้ง เรื่องวิทยาการคำนวณ กิจกรรมเดินไปเลยเจ้าหุ่นยนต์ เรื่องอากาศ กิจกรรมได้ยินสัมผัสและเห็นลมหายใจ เรื่องก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ กิจกรรมภูเขาไฟระเบิด
ดังต้นไม้ต้นน้อย จากเล็กค่อยๆเติบโตสูงใหญ่
เรื่องลูกโป่งพองโต
ก็เช่นกันมีความฝันอยู่ข้างใน
เรื่องแสงสีและการมองเห็น กิจกรรมแสงเลี้ยวเบน เรื่องน้ำ กิจกรรมเนินน้ำ เรื่องน้ำและเทคโนโลยี กิจกรรมน้ำจืดน้ำเค็ม
ด้วยหัวใจรักรับใช้และเมตตา เราลูกหลานจะจับมือกัน
เรื่องน้ำ กิจกรรมหมุดลอยน้ำ
ข้างหน้า
เรื่องน้ำและเทคโนโลยี กิจกรรมผลิตน้ำจืดจากน้ำเค็ม เรื่องอากาศ กิจกรรมกู้เรือดำน้ำ เรื่องคณิตศาสตร์ กิจกรรมตัวเลขเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน เรื่องเสียงและเสียงรบกวน กิจกรรมฟังเสียงอุปกรณ์ที่มีลักษณะกลวง
จากเล็ก
กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ชีวิตก็เช่นกันมีความฝันอยู่ข้างในเดินมุ่งหน้าไป
มาตรการส่งเสริ มเรื่องความปลอดภัยในเด็กประถมวัย
เราลูกมารดา รักเมตตาเรียบง่ายพอเพียงซื่อสัตย์เป็นอัตลักษณ์ มันทำความดี
กิจกรรมล้างมือให้สะอาดปราศจากโรค
รักรับใช้และเมตตา
กิจกรรมเรื่องกล้วยๆไม่กล้วยนะจ๊ะ
จะจับมือกัน
วันสิ่งแวดล้อมโลก
ไปข้างหน้า
กิจกรรมการล้างมือใส่หน้ากากอนามัย ปราศจากโรคภัย 3. กิจกรรมรักการอ่านสร้างการเรียนรู้ 3.1 อัตราส่วนหนังสือกับจำนวนเด็กประถมวัย 1-3 มีมากเพียงพอกับการส่งเสริมการอ่านคือ 1:24 เล่ม 3.3 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเขียน 3.4 กิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคน ในแต่ละห้องเรียนจะจัดในช่วงเวลาที่แตกต่างกันตามที่สะดวกไม่กระทบกับกิจกรรมอื่นๆ การเรียนการสอนโดยใช้วรรณกรรมเป็นฐาน 3.5 การจัดกิจกรรมวรรณกรรมเป็นฐาน ในแต่ละระดับชั้นจะจัดกิจกรรมในช่วงเวลาที่ได้กำหนดไว้ แต่สามารถยืดหยุ่นระยะเวลาในการจัดกิจกรรมก่อนหลังได้ตามความสนใจของเด็กๆ การจัดกิจกรรมบูรณาการใน 6 กิจกรรมหลัก ซึ่งในแต่ละห้องเรียนได้จัดกิจกรรมวรรณกรรมเป็นฐานดังนี้ ประถมวัยปีที่ 1/1 เรื่อง ลูกลิงกินผัก ประถมวัยปีที่ 1/2 เรื่อง กุ๋งกิ่งสนุกกับน้ำแข็ง ประถมวัยปีที่ 1/3 เรื่อง กุ๋งกิ่งสนุกกับการปลูกผักบุ้ง ประถมวัยปีที่ 1/4 เรื่อง กอดวิเศษ ประถมวัยปีที่ 2/1 เรื่อง จานบิน ประถมวัยปีที่ 2/2 เรื่อง เจ้าถ่านกับการให้ไม่รู้จบ ประถมวัยปีที่ 2/3 เรื่อง ช้างน้อยคอยได้ ประถมวัยปีที่ 2/4 เรื่อง กระตากกระตาก ประถมวัยปีที่ 3/1 เรื่อง แยมสับปะรดของป๊อกแป๊ก ประถมวัยปีที่ 3/2 เรื่อง กุ๋งกิ่งท้องผูก ประถมวัยปีที่ 3/3 เรื่อง แจ๋วแหววจอมอวดเก่ง 3.6 ครูใช้หลากหลายเทคนิคการเล่านิทานและอ่านหนังสือให้สนุก ครูสามารถใช้เทคนิคในการเล่านิทานได้อย่างหลากหลาย เช่น เล่าประกอบอุปกรณ์ เล่าประกอบหุ่นมือ เล่าไปปั้นไป เล่าไปแสดงท่าทางไป เล่าไปตัดไป 3.7 กิจกรรมต่อยอดการเล่านิทาน สิ่งที่ครูจัดกิจกรรมให้เด็กทำ เช่น แต่งนิทานเรื่องใหม่ ทำหนังสือนิทานเล่มเล็ก Small Book ทำสิ่งประดิษฐ์ วาดภาพตัวละคร เขียนคำในนิทาน นำไปทำธนาคารคำ 4. กิจกรรมพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยและนวัตกรรมการเรียนรู้ 4.1 จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย ปีการศึกษา 2561 ถึง 2566 4.2 จัดระบบและกลไกให้ผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่ายตระหนักและเข้าใจการจัดการศึกษาประถมวัย 4.2.1 ประชุมผู้ปกครองในวันประถมนิเทศผู้ปกครองนักเรียน 4.2.2 ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบ 4.3 จัดทำกำหนดการสอนในแต่ละระดับโดยใช้แนวคิด High Scope 4.6 นิเทศติดตามการนำหลักสูตรสถานศึกษาสู่การปฏิบัติ ควบคู่กับการนิเทศภายใน เพื่อนำข้อมูลมาประกอบการพิจารณาในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงการ Project Approach ในแต่ละห้องเรียนจะจัดในภาคเรียนที่ 1 ระยะเวลา 3 สัปดาห์ ประถมวัยปีที่ 1/1 เรื่องไข่ ประถมวัยปีที่ 1/2 เรื่องน้ำแข็ง ประถมวัยปีที่ 1/3 เรื่องผักบุ้ง ประถมวัยปีที่ 1/4 เรื่องนม ประถมวัยปีที่ 2/1 เรื่องดิน ประถมวัยปีที่ 2/2 เรื่องดอกทานตะวัน ประถมวัยปีที่ 2/3 เรื่องปลา ประถมวัยปีที่ 2/4 เรื่องต้นไม้ออกไข่ ประถมวัยปีที่ 3/1 เรื่องมะละกอ ประถมวัยปีที่ 3/2 เรื่องกล้วย ประถมวัยปีที่ 3/3 เรื่องตะไคร้ ประถมวัยปีที่ 3/4 เรื่องข้าวโพด 4.5 กิจกรรมเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีในเด็กประถมวัย 4.5.1 รายการอาหารกลางวัน 4.5.2 การรณรงค์ไม่รับประทานขนมกรุบกรอบและน้ำอัดลม การตรวจสุขภาพประจำปี 4.5.3 ระบบการดูแลสุขภาพ การตรวจสุขภาพ 4.5.4 ระบบข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพให้ผู้ปกครอง 4.5.5 การจัดกิจกรรมการออกกำลังกาย 4.6 การสอนให้หนูเป็นพลเมืองดี เพาะต้นกล้าพลเมืองอาเซียน การเรียนการสอนวิชาดนตรี กิจกรรมหนูน้อยรักภาษา กิจกรรมลูกเสือจิ๋วแผนกประถมวัย 4.7 กิจกรรมพัฒนา EF ทัศนศึกษาแผนกประถมวัย 4.8 กิจกรรมบูรณาการสเต็มศึกษา 5. การประเมินพัฒนาการสารนิทัศน์ DSPM ระบบการช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการพิเศษ